การศึกษาไทยทำไมเป็นแบบนี้ เรื่องของเรื่องที่ผมอัดพอดแคสต์อันนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันมีอยู่วันหนึ่งครับ ผมเนี่ยไปทานอาหารกับภรรยานะครับ แล้วผมก็เจอเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา แล้วมันมีประโยคประโยคนึงครับ ที่ผมฟังแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหไอเด็กกลุ่มนี้มันไม่ธรรมดาเลย แล้วมันฉุกใจผมด้วยนะครับ คือเด็กกลุ่มนี้พูดว่า เฮ้ยเฮ้ยมึง สงสัยไหมว่าทำไมทหารตำรวจ นักโทษ นักเรียนไว้ผมทรงเดียวกัน เฮ้ย ผมฟังตอนนั้นอะผมแบบ เออว่าทำไมทหารตำรวจ นักโทษ นักเรียน ต้องไว้ผมทรงเดียวกัน มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเองก็เลยไปค้นหา Google นะครับว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยถึงให้นักเรียนต้องตัดผมเกรียน ผมสั้นก็มีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะครับ ออกมาให้คำตอบนะครับว่าที่ให้นักเรียนตัดผมสั้นเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวผมยาวแล้วมันจะไปบังคนข้างหลังแล้วคนข้างหลังจะเรียนไม่รู้เรื่อง พี่ครับพี่เป็นดาวตลกหรือเปล่า <laughs> ผมฟังแล้วผมแบบอะไรวะเนี่ยมันมีคำตอบที่ดีกว่านี้ไหมล่ะ มันมีคำกล่าวมานะครับว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยไม่พยายามที่จะสอนให้นักเรียนคิด แต่พยายามที่จะสอนให้นักเรียนต้องเชื่อฟังผู้อาวุโสตลอดเวลานะครับ ซึ่งเขาก็เลยออกกฎเกณฑ์ต่างๆ เพื่อให้เด็กเนี่ยว่านอนสอนง่าย แล้วจะได้ควบคุมได้ง่าย อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงของผมนะครับ แน่นอนครับว่าไอ้เรื่องความสงสัยว่าทำไมเด็กนักเรียนกับนักโทษทหารตำรวจถึงต้องไว้ผมทรงเดียวกันเรื่องนี้ผมเองก็คงจะไม่สามารถพูดหรือว่าให้คำตอบได้อย่างเต็มปากนะครับ แต่ว่ามันก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ พอแบบต่อมความสงสัยมันเริ่มทำงานเนี่ย ผมก็ย้อนคิดกลับไปในสมัยเรียนนะครับ ว่ามันก็มีอีกหลาย ๆ เรื่องที่ผมตั้งคำถาม แต่ผมก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับ เรื่องแรกเลยนะที่ผมสงสัยมากคือ วิชาคณิตศาสตร์กับวิชาภาษาไทย มันจะยากไปไหน มันจะยากไปไหน cos ไซน์ tan พายอาร์ยกกำลังสอง คือสิ่งเหล่านี้จบมาเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลย อย่าว่าแต่แทบไม่ได้ใช้เลยเลยครับ เรียกว่าไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะครับ หารัศมีวงกลม x บวก y ยกกำลัง 5 เท่ากับ d จงหาค่าของ d คือเรียนเพื่ออะไร แล้ววิธีการสอนเนี่ยยากมากนะครับ ยากมากๆ แล้วพอเด็กนักเรียนทำไม่ได้ก็ไปด่าว่าเด็กโง่ พอเด็กนักเรียนไม่เข้าใจก็ไปด่าเด็กนักเรียนว่าไอ้พวกไม่มีคุณภาพอีกหน่อยโตขึ้นไปต้องไปเป็นอาชญากรแน่เลย ถ้าไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย คือผมอ่ะเป็นเด็กหลังห้อง ผมเป็นคนที่พยายามเรียนแล้วครับ แต่ว่ามันโง่คือคนมันโง่อะมันจะทำยังไงมันก็ฉลาดไม่ได้ความฉลาดมันไม่ใช่ตัวตนของเราไง ต่อให้พยายามแทบตายยังไงนะครับ เราก็ไม่มีวันเก่งไปกว่าคนที่เขามีพรสวรรค์หรือว่ามีความถนัดทางด้านนั้นเด็ดขาดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันวิชาที่ผมทำได้ดีคือวิชาศิลปะหรือวิชาวาดรูปครับ ถึงขนาดที่ว่าเพื่อนและอาจารย์เนี่ยยังชมเลยว่าผมเนี่ยสามารถวาดรูปแล้วสื่อสารในสิ่งที่ต้องการจะสื่อได้นะครับ สิ่งแรกที่ผมสงสัยคือทำไมการศึกษาไทยมันต้องยัดอะไรที่มันยากยากยากมากๆเข้ามาในหลักสูตร แล้วก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็ทำให้เด็กเครียด เด็กเครียดไม่พออาจารย์ก็เครียดอีกว่าเอ้ยฉันจะสอนยังไงให้เด็กมันรู้เรื่องนะ ผมก็ตั้งสมมติฐานครับว่าสาเหตุที่เขาต้องเอาวิชายากๆเข้ามาเนี่ย ปัญหามันคือระบบการศึกษาไทยใช้เวลาเยอะจนเกินไป เอาง่ายๆ ยกตัวอย่างนะ ถ้าวันนี้ผมอยากจะสอนวิชา YouTube กับ Facebook Creator เพื่อให้นักเรียนไปหาเงิน ความรู้ทั้งหมดที่ผมมี ผมสามารถสอนและถ่ายทอดให้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ภายใน 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ความรู้ของผมทั้งหมดจะถูกย่อย และนักเรียนจะได้รับประสบการณ์กว่า 5 ปี 6 ปีที่ผมทำมันมานะครับ ตั้งหลายเพจนะครับ ในขณะเดียวกัน สมมุติว่าโจทย์ใหม่มา สมมุติว่าโจทย์ใหม่บอกว่าเนี่ย คุณวิทย์อธิบดีกรมศึกษาธิการ ฉันอยากจะให้คุณเนี่ยร่างหลักสูตรให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้วิชา YouTube กับ Facebook ในระบบการศึกษาไทยให้หน่อยได้ไหมช่วยร่างหลักสูตรให้หน่อยได้ไหมแต่มีเงื่อนไขคือหลักสูตรเนี้ยต้องสอนให้ได้ 3 ปีเต็มๆ โอ้โห ถ้าเกิดผมต้องเอาวิชาที่ผมสามารถสอนได้ภายใน 3 ชั่วโมง ยืดหลักสูตรให้มันจบภายใน 3 ปี ผมก็ต้องเอาอะไรที่มันแบบไม่ได้จำเป็นต้องใช้มายัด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 เพื่อให้เนื้อหามันเยอะขึ้นอ่ะพูดง่ายๆครับก็คือเอาน้ำอัดเข้ามานั่นแหละ เนื้อก็จะจางลงนะครับ เป็นความคิดของผมนะว่าปัญหาแรกของการที่เราเอาวิชายากเข้ามายัดในระบบการศึกษา เพราะว่าเวลาที่เราใช้เรียนมันเยอะเกินไปครับ จนต้องเอาอะไรมาใส่เพื่อให้มันดูวุ่นวาย ดูซับซ้อน ดูมีแก่นสารนะครับแต่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเยอะขนาดนั้นเลยครับ อย่างวิชาภาษาไทยอย่างเงี้ยคำควบกล้ำโอเค อันนี้ work อันนี้เข้าใจได้ แล้วมันยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนนะครับ เช่น ไก่จิกเด็กตายห่าบนป่าโขงเรียนเพื่ออะไร อันไหนคือคำแบบคำอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคำแบบผมจำไม่ได้ มันจะมีการสอบแบบคำคำนี้อยู่ในวันอยู่ในแบบโซนอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราเรียนเพื่ออะไร ภาษาไทยผมคิดว่าการอ่านออกการเขียนได้การสะกดให้มันถูกนะครับ มันก็เพียงพอแล้ว ถามจริงเหรอเวลาที่เราเรียนวิชาอย่างรามเกียรติ์อย่างนี้ครับคำศัพท์แต่ละคำศัพท์ที่อยู่ในบทของรามเกียรติ์ที่เป็นกรเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับในชีวิตจริง แต่เราก็ต้องเรียน และไอ้ที่ผมเคืองสุดๆเลยนะครับก็คือนวนิยายหรือว่าวรรณกรรมที่เอามาสอนเนี่ยเป็นวรรณกรรมที่สอนให้เราเนี่ยยอมสยบกับผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่า และสอนให้ผู้หญิงไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง พระอภัยมณีผีเสื้อสมุทรพระอภัยมณีมีหลายเมียไม่ผิด ผีเสื้อสมุทรรักพระอภัยมณีผิดแล้วก็ต้องตายใช้ชีวิตของตัวเองสังเวยความรักอ้าวอย่างนี้มันเป็นการสอนไหมว่าผู้ชายมีอำนาจเหนือกว่าผู้หญิงผู้ชายจะทำอะไรก็ได้ผู้หญิงทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าผู้หญิงเป็นเพศที่ผิดพลาดกับความรักเนี่ยจะดูเป็นคนไม่ดีนะครับหรือแม้แต่ขุนช้างขุนแผนทำไมขุนแผนมีเมียเยอะได้แต่ทำไมพอวันทองแบบไปมีแฟนใหม่อ้าวต้องโทษประหารเลยคือตอนนั้นผมก็สงสัยมากนะครับว่าอะไรกันว่าเนี่ยทำไมการศึกษาไทยถึงเอานวนิยายที่ลดทอนคุณค่าของความเป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาในระบบแน่นอนครับเขาอาจจะบอกได้ว่ามันเป็นการอนุรักษ์นิยมสิ่งที่เป็นของดีงามของไทยๆแต่ถ้าเกิดเด็กคนไหนตั้งคำถามนี้ขึ้นมาเด็กคนนั้นซวยครับ โคตรซวยเลยนะฮะจะต้องโดนเพ่งเล็งจะต้องโดนตำหนิจะต้องเป็นเด็กแบบเด็กเจ้าปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะครับเรื่องถัดมาที่ผมสงสัยนะครับก็คือทำไมต้องเข้าแถวตอน 7:40 คืออย่างผมเนี่ยเรียนในโรงเรียนที่มันเคยเป็นข่าวที่เอาเด็กไปนั่งกดดันนะครับนักธุรกิจนะครับให้นักธุรกิจบริจาคเงินนะครับเพื่อที่จะได้ไปประกวดดนตรีที่ต่างประเทศอ่ะโรงเรียนนี้เนี่ยมีกฎว่านักเรียนทุกคนต้องเข้าแถวตอน 7:40 ถ้าใครมาสายก็ต้องถูกทำโทษใช่ไหมครับทีนี้ปัญหามันคืออะไรปัญหาก็คือโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ไกลจากบ้านผมผมวัดจาก Google Map ประมาณ16กิโลเมตรไอ้16กิโลเมตรไม่ใช่ปัญหาเลยครับแต่ปัญหาคือไอ้ตอน 6:30 นหรือว่าไอ้ตอน 7 โมงเช้าเนี่ยรถมันติดมาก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 แล้วประเทศไทยเนี่ยรถเมล์เนี่ยครับบางทีเนี่ยผมรอรถเมล์นะปรากฏว่ารถเมล์เนี่ยขึ้นไม่ได้กระเป๋ารถเมล์บอกเลยว่าไม่ต้องขึ้นมารถเต็มรอคันต่อไปหรือบางทีนั่งรอรถเมล์ก็ไม่มาสักทีครับเพราะว่ารถมันติดและรถเมล์ก็ขาดระยะนะครับแล้วพอไปสายบ่อยๆเข้าก็โดนทำโทษนะครับตอนม.ต้นเนี่ยการทำโทษคือตีแล้วอาจารย์ตีแบบเหมือนคนเก็บกดอ่ะเหมือนคนบ้าพลังอ่ะเหมือนเดอะฮักอ่ะตีภาคโอ้โหเจ็บไปทั้งวันเลยครับพอขึ้นม.ปลายวิธีการทำโทษก็เปลี่ยนไปครับก็กลายเป็นว่าเราต้องจ่ายเงินค่าปรับถ้าเกิดเรามาสาย3บาทนะครับและถ้าใครเนี่ยมาสายเกิน4ครั้งตอนปิดเทอมเนี่ยก็ต้องไปทำความดีนะครับด้วยการทำความสะอาดโรงเรียนเป็นการชดใช้ความผิดที่มาสายนะครับ2วันเต็มนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งครับที่ผมตื่นขึ้นมานะฮะตื่นสายมากตื่นมาประมาณ 8:30 นนะครับแล้วผมก็ตายแล้วว่า 8:30 นตายแล้วเราสายแล้วก็เลยรีบแต่งตัวอาบน้ำครับปรากฏว่าผมได้เจอโลกอีกใบหนึ่งที่มันสุดแสนจะมหัศจรรย์มากนั่นก็คือตอนเวลา 8:30 นถนนโล่งถนนโล่งเลยรถเมล์มาเร็วรถเมล์โล่งมีที่นั่งเต็มไปหมดนั่งโคตรสบายเลยครับแป๊บเดียวก็ถึงโรงเรียนแล้วผมก็เลยเกิดคำถามสงสัยว่าแล้วทำไมโรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าปัญหารถติดตอนเช้ามันมี ใช่ เพราะทุกคนต้องออกไปทำงาน ทำไมไม่เอานักเรียนกับคนที่ทำงานเนี่ยแยกเวลาออกจากกันล่ะครับ คนที่จะไปทำงานก่อน9โมงเช้าเนี่ยก็ออกจากบ้านก่อน9โมงเช้าส่วนนักเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติตอน9โมงครึ่งได้ไหมให้นักเรียนออกจากบ้านตอน9โมงหลังจากที่คนทำงานเนี่ยเขาเข้าออฟฟิศไปหมดแล้ว อย่างนี้ก็ win ทั้งสองฝ่าย คนทำงานก็ไม่ต้องเจอรถติด นักเรียนก็ไม่ต้องเจอรถติดต่างฝ่ายต่าง happy คุณภาพชีวิตดีขึ้นมีความสุขจะตาย แต่ก็ไม่ทำ ทำไม่ได้ ด้วยเหตุผลเดียวคือ เดี๋ยวเข้าแถวเคารพธงชาติไม่ทันนะครับ เรื่องที่ 3 ที่ผมสงสัยคือ เราเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระเพื่ออะไร แน่นอนครับว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ในสมัยก่อนเขาก็จะบอกว่าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อการปลูกฝังชาติ เพื่อการบำรุงทำนุถนอมพระพุทธศาสนา แต่เด็กนักเรียนนั่งกลางพื้นกลางอิฐแดดร้อนๆส่วนผู้ใหญ่ผอ.อยู่ไหนครับผอ.อยู่ในห้องแอร์ จะออกมาก็ต่อเมื่อมีปาตกถาปากกถาปากถา จะออกมาก็ต่อเมื่อมาสั่งสอนนักเรียนเพียงแค่5นาที10นาทีแล้วก็เดินกลับเข้าห้องแอร์ต่อ แล้วผู้ใหญ่อะครับ นั่งไหน ผู้ใหญ่นั่งในร่ม นั่งใต้ต้นไม้ นั่งใต้ร่ม ปล่อยเด็กนั่งกลางแดด ความไม่เท่าเทียมมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยระบบการศึกษาไทยมันถึงไม่ยอมปรับตัวอะไรเลยล่ะครับเขาว่ากันว่าระบบการศึกษาคือพื้นฐานของประเทศประเทศนั้น ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีเนี่ยระบบการศึกษาไทยพยายามใช้เรื่องเดิมๆครับในการปลูกฝังให้เด็กเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนมีวินัย และคำถามคือผลลัพธ์ที่เราทำอย่างนั้นน่ะกับสังคมในปัจจุบันนี้มันเป็นผลลัพธ์อย่างที่ต้องการกันหรือเปล่า ถ้าเราตอบแบบไม่มีอคติเลยนะครับไม่ระบบการศึกษาอยากให้เด็กมีวินัย อยากให้คนเติบโตมาเป็นคนดีมีวินัย ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับ ทุกวันนี้สังคมเราวินัยมีไหมก็ไม่ไปดูการจราจรได้เลยครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมอยากจะบอกกับท่านที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในบ้านเมืองนะครับ ว่าระบบการศึกษาไทยเนี่ยมันมีดีหลายอย่างนะครับ แต่หลายอย่างก็ควรจะปรับปรุงให้มันเข้ากับตามยุคตามสมัยนะครับ เรื่องยูนิฟอร์มอย่า fix มากได้ไหมเรื่องวิชาที่ไม่จำเป็นเนี่ยลดลงมาหน่อยได้ไหมนะครับ ความเครียดความกดดันจากการอัดวิชาการเข้าสมองเด็กเนี่ยลดลงมาหน่อยให้ได้ไหมแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเติบโตแบบธรรมชาติ เติบโตแบบให้มันสมกับวัยเขาไม่ใช่ว่าโอ้เอาเรื่องเครียดๆไปยัดใส่หัวครับแล้วโตขึ้นมาเด็กก็กลายเป็นคนเครียดกลายเป็นคนที่แบบไม่กล้าคิดอะไรเลย เพราะว่าจะกลัวโดนสังคมประณามว่าเป็นพวกนอกคอกเป็นพวกผ่าเรานะครับอ้อขอย้อนกลับไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเข้าแถวเคารพธงชาติเนี่ยผมเป็นคนที่ไปสายบ่อยมากเพราะว่าผมชอบถนนที่มันโล่งผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเนี่ยผมจะต้องเอาเวลาหลายชั่วโมงไปนั่งอยู่บนรถที่มันติดมากๆแล้วแออัดแล้วโอ้โหหายใจก็แทบไม่ออกผมยอมไปโรงเรียนสายสักหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้สบายใจนั่งรถเมล์แบบโล่งๆเจอถนนโล่งๆนะครับและรู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมมานั่งคำนวณดูนะครับว่าใน1เทอมเนี่ยถ้าผมไปสายบ่อยผมก็แค่ต้องไปทำความดีช่วยทำความสะอาดโรงเรียนถ้าเทียบกับเวลาที่เสียไปนะครับกับการที่ต้องไปนั่งรถติดกลายเป็นว่าการทำความสะอาดโรงเรียนการทำดีชดเชยเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าผมจะต้องไปนั่งทนรถติดทนแออัดอยู่บนรถเมล์อีก การทำความสะอาดโรงเรียนกับเพื่อนๆที่ไปสายด้วยกันโคตรสนุกเลยครับคุยกันเฮฮาปาจิงโกะเมามันมากในขณะที่การนั่งรถเมล์เป็นอะไรที่โคตรทรมานเลยทำให้ผมรู้สึกว่าไอการนั่งรถเมล์คือการทำโทษและไอการไปทำความสะอาดกับเพื่อนคือการให้รางวัลตลกไหม คนเราอะครับมันจะมีไทป์ในการทำงานไม่เหมือนกันคนบางคนชอบตื่นเช้าทำงานเช้าคนบางคนชอบตื่นเย็นทำงานเย็นผมเป็นประเภทคนที่ชอบตื่นสายและทำงานตอนกลางคืน นั่นก็คือการที่ผมตื่นเช้าแล้วไปทำอะไรเช้าๆมันเป็นอะไรที่ทรมานและสมองผมจะไม่แล่นครับแต่ถ้าเกิดผมนอนตื่นสายและทำงานตอนกลางคืนสมองของผมแล่นมากเลยครับผมมีความสุขมากทำงานท่ามกลางความเงียบสงัดทำงานท่ามกลางกรุงเทพที่มันมืดสนิทนะครับและมีแต่แสงไฟของเสาไฟฟ้าเนี่ยส่องมาเป็นประกายระยิบระยับให้ผมมองดูแล้วก็มีความสุขนะครับระบบการศึกษาไทยอาจจะต้องปรับปรุงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดระบบการศึกษาไทยมันไม่ปรับปรุงเนี่ยคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับถ้าเด็กคนไหนที่เรียนแล้วเรียนไม่เก่งขอให้คำแนะนำจากใจเลยว่ากั้นใจเรียนให้จบเถอะครับแล้วก็พยายามหาสิ่งที่ตัวเองถนัดหาสิ่งที่ตัวเองเก่งให้เจอคุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกวิชาขอแค่ว่าคุณเก่งอะไรบางอย่างแล้วเอามาทำเป็นอาชีพได้นะครับเรียนรู้เรื่องการตลาดเรียนรู้เรื่องการทักษะการขายยังไงโอกาสที่คุณจะรอดในสังคมการทำงานก็มีสูงครับ